เอาละครับทุกคนสวัสดีครับอยู่กับช่องผมนะครับ Nolsyln มาเล่น PES นะครับอยู่กับใครไม่รู้
ช่อง PureFireZ Channel ครับ
ใครไม่รู้แต่เป็นคนที่คุณคุ้นเคยนะครับ คมกริปนะนี่มาเล่น PES นะครับเล่น challenge เหมือนเดิมนะ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วกันเนาะไปสุ่มกันเลยดีกว่าไปว่ะเพียว เอาละครับทุกคนก็มาอยู่ในแน่นอนครับก็เปลี่ยนชื่อทั้งหมดก็คือสุ่มมหาสนุกนะครับสนุกจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ตามงานวัดอะเนาะ
นี่นะครับทุกคนแน่นอนครับผม11ข้อครับผมบอกเลยว่าไม่มีเบื่อ แน่นอนว่าน่าจะจับไม่ได้อันเดิมนะครับ ผมต้องใจว่าคุณเพียวก่อนนะ
โอ้โห
มาดูนะครับ สุ่มแล้ว
ตื่นเต้นว่ะ
มาตื่นเต้นอยู่แล้วทุกคน เฮีย อะไรวะอ๋อจัดทีมชาติทั้งทีมครับผม
ได้อะไร
ใช้
ยังไงอ่ะ
ให้คุณเลือกทีมชาติมาทีมหนึ่งแล้วก็จัดทั้งทีมเช่นอังกฤษคุณเลือกอังกฤษมาคุณต้องให้ทีมชาติของคุณอะทีมอังกฤษอะทั้งทีมเลยต้องเป็นนักเตะอังกฤษทุก
อิงแลนด์เหรอ
แล้วแต่คุณเลยทุกคนจะเอาทีมชาติอะไรก็ได้คุณจะเอาชาติอะไรก็ได้โปรตุเกสฝรั่งเศสเยอรมันแล้วแต่คุณนะครับ คุณไปจัดเลยคุณเพียวแต่ต้องทั้งทีมนะย้ำว่าทั้งทีมนะคุณ บราซิลก็ได้แล้วแต่คุณ
ดูธงยังไงวะเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวผมมาดูของผมก่อนนะครับผมให้คุณเพียวไปจัดนะครับไป ผมจะได้อะไรมาดูกันดีกว่า อะไรวะ ไอ้เหี้ยโอ้ยทุกคนไอ้เหี้ยโกทั้งทีมอีกแล้วโอ้ย กูจะเล่นยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ทุกคนโอเคครับผมขอไปจัดก่อนนะ เอาละครับทุกคนนะครับก็ขอเซ็นแป๊บหนึ่งเพราะว่าเกิดปัญหาคือเพียวครับไม่มีทีมชาติทั้งทีมนะครับก็เลยต้องสุ่มของเพียวใหม่เนาะคือสุ่มไงมันก็ชนะผมอะคือผมได้โกทั้งทีมนะดูไอ
เออ
นี่ครับผมจะสุ่มให้คุณเพียวใหม่เนาะ แต่คือผมจัดเสร็จแล้วแต่มันเกิดปัญหาที่เพียวเขา
โอเค
ทีมชาติไม่ครบครับ
โกทั้งทีมสองคนนี่มันอ่ะ
โกมาเล่นกองหน้ากองหน้าไปเล่นโกครับผมมาไอ โอเคทุกคนขอมาจัดก่อนนะ มาแล้วครับผมทุกคนนี่ ไม่โกหกครับโกทั้งทีมจริงๆดูโกทั้งทีมจริงๆนะนี่ให้ดูเลย โกทั้งทีมจริงครับนี่เกป้าโอลิเวอร์คานนะครับ และของเพียวได้โกไปเล่นหน้าหน้าไปเล่นหลังนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะนี่คูตัวอลิสันนะครับ แล้วก็มาร์คแอนเดอร์เกนแล้วก็เขานี่ไปเล่นหลังนะครับคือ ไอ้ใครได้เปรียบเสียเปรียบก็นะก็รู้กันอยู่อ่ะ กูจะแบบว่าแบบให้แม่งรับทั้งเกมเลย
เดือดไหม
เพียวได้เอาลูกโทษมาเปล่า
ฮะ
เอาลูกโทษมาเปล่า
เสมอเสมอคือเสมอนะหรือเปล่า
เสมอคือเสมอมาดูกันได้เสมอหรือเปล่า ผมจะแบบรับให้สุดนะครับ ต้องให้ความหวังไปที่โอลิเวอร์คานนะครับทุกคนนะ ไปว่ะ
ลิเวอร์พูลอาร์
ลิเวอร์พูลเจอคาวาซากินะครับผมเจลีกเจอพรีเมียร์ลีกนะครับผมลีกเหมือนกันไม่เป็นไร นะครับทางด้านของฟาบินโญ่ครับจอร์จินโญ่ครับผม มาร์คอันเดรเทอร์สเตเกนครับแต่ไม่ผ่านฮานาโมวิครับ
โรติโย โอ้ยโดนตัด
มาทางด้านของโอลิเวอร์คานครับเฮอร์นันเดสครับตัดบอลได้ครับ
โอลี
มาทางด้านเมนดี้ครับ
ตัดบอลได้
อ้าวฮานาโมวิครับยังไงครับอ้าวออฟบักครับออฟบักยังไงครับวะฮะโอเคตัดบอลได้ทางด้านคอมนี่ครับ
มาเขาวันนี้เปิดบอลครับ
มาทางด้านของเฮอร์นันเดสครับ ฮานาโมวิครับเมนดี้ครับ
มาที่จะมีเมนดี้
โอ้โหโยนบอลครับผมอย่างนี้
จอร์จินโญ่
โดนอีจีมาร์คอันเดรเทอร์สเตเกนครับ ทางด้านของอลิสันครับแต่ไม่ผ่านชาไมเคิลครับ
อลิสัน
มาทางด้านของคูตัวครับ ชาไมเคิลตัดบอล
อลิสันเกือบสะดุดบอล
เอาแย่งบอลกันเองไม่ได้ครับผมคูตัวครับผม มาทางด้านของจอร์จิโญ่อ้าวติจอนโญ่แต่ยังได้อยู่ครับฮานาโมวิครับ เกป้า อ้าวรอดดากครับเฮีย เหี้ยโดนโกจ่ายรอดดากอะ มาครับ กัวต้า
จ่ายลอดดาก
อับลักครับ โอลิเวอร์คาร์ครับถ้าเมนดี้ไม่หม่งน่าจะโดนครับเมื่อกี้ คุณยังไงคุณจะเคลียร์บอลหรือเปล่าคุณต้องรีบตัดสินใจนะ เมนดี้ครับคุณนั่นของมาร์คครับ
เคลียร์ก็
มาร์คอัดเอาชิบหายแล้วครับอุ้ยเชี่ยแล้วโอ้ย โอเคครับผมโอ้ยโกยังตัดได้อยู่ครับผม
โอ้ย โอเค
โอ้ยเมื่อกี้คือเสียวจริงๆนะครับ
มุมก็ยังดีมุมก็ ดี
แม่ทางด้านคาวาฮาครับมาทางด้านหูตัวครับโอเคครับทางด้านของฮานาโมวิครับยังตัดบอลได้สวยงามครับทางด้านของโอลิเวอร์คาร์ครับ เมนดี้ครับคูตัวครับ
โอลิเวอร์คาน
ทางด้านของ กุยต้า ยังไงคุณโอ้ยเชี่ยวาลานอีกละ
ตัดบอล
โอ้เชี่ยวาลานแม่ง มาทางด้านของ เอนโดมิเล่ครับ
เอ็นดอมเบเล่
เชียร์แล้วครับแม่งโยนบอลปัน
แล้วก็เปิดไกลมา อลิสันยิงได้ไหมโอ้ย
โอเคครับผมล้ำหน้าครับผมถือว่าสวยงามเพราะลูกนี้
ล้ำหน้า
ถ้าไม่ล้ำหน้านี่ โอ้ย ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันครับ โชคดีที่ลิซันวิ่งต่อนะครับทุกคน นะทางด้านของรูฟครับทางด้านของเกป้าครับมงตัดบอลไปทางด้านของเกเบียลครับ ทางด้านของ
เกเบรียล
อันดูจาครับผม เชียร์ละกูตัวเหรอ มาทางด้านของเกเบียลครับเชมเคิล แอนนาโมวิครับ
อืม
เกป้าครับ เกป้าจ่ายมาทางด้านของอับราครับอับรักชิงมาครับชิงมาทางด้านไม่ผ่านจริงครับผมโอลิเวอร์คาร์นะครับจ่ายช้าไปนิดนึงนะครับไม่งั้น
วาเลน
ชิงได้สวยงามจริงครับผมฮันดาโมวิครับ คูตัวครับโอลิเวอร์คาร์ โอ้ยเอ็นดอเมเล่อีกแล้ว ฮานาโนวิครับโอฟาวครับผมลูกนี้ แต่ยังเล่นต่อครับถือว่าเป็นลูกได้เปรียบครับผมไม่เป่าครับลูกได้เปรียบครับ
โอ้โห โดนประกบ
เอาอีกแล้วมันจ่ายติดตลอดเลยไอ้ห่าเนี่ยโอเคครับเกป้าครับ คูตัวอีกแล้วครับคูตัวตัดฟามินโญ่ครับวารานครับ โอ้ยฟามินโญ่มันพิวว่ะ ทางด้านของชไมเคิลครับจอร์ดินโญ่ครับ
จอร์จินโญ่
คอร์ดินโญ่ครับ ไอ้เหี้ยเฮ้ย มันไม่ได้บุกอ่ะ
คาวานี่เปิดบอล
มันไม่ได้บุกอ่ะ ฮานาโนวิครับ มาทางด้านของ
ออกนะออกนั่นน่ะ
มาร์คครับออกครับผม เป็นลูกทุ่มของทางด้านของลิเวอร์พูลครับ เฮนเดสครับ อ้าวยังไงอ่ะเฮ้ย ยังไงวะเกป้าตัดบอลได้อย่างสวยงามครับผม
อืม
ขุตัวครับออฟบรักครับ โอเลวคานชิ่งมาครับ ชิ่งกับออฟบักยังไงครับลูกนี้หลุดก็คือจบนะครับ
ตายแล้ว ตายแล้ว
อะไรของโอ้โหทุกคน อะไรครับเนี่ย
อุ้ยชนเสาไปเลยนะ
อะไรวะเชี่ย
ไปจบครึ่งแรก
โอ้โห อะไรของมันวะ
แป๊บนึงนะคุณรอแป๊บ รอผมก่อน
โอ้ทุกคนโอ้ยอะไรของมันวะ ไอ้ออฟบลักเนี่ย โอ้ทุกคน อะไรวะ
โอเค
ไอ้ห่าลูกเมื่อกี้ยังไงก็ต้องเข้าวะ งงเลยเหี้ยแม่งออกยังไงวะ
โอเคเมื่อกี้เปลี่ยนไปเปลี่ยนตัวมานะ
อ๋อเบเลโน่มาแทนกูตัวนะครับ เชี่ยโคตรเสียดายลูกเมื่อกี้เลยแม่ง เกป้าครับ คานฟามินโญ่
ขาโอลิเวอร์คาน
ชิงมาทางด้านของโอลิเวอร์คานครับ
เยต้า
ฮานาโมวิครับ คานครับจ่ายหลังมาทางด้านของเอาบักครับเอาบักหลุกไหมครับหลุดก็สวยนะครับ หลุดก็สวยเลยครับ อะไรเอาเข้าโค้งเองเอา
อ่ะเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเลยเส้นเลย ไอ้กรรมการมัน เฮ้ย
เกือบ
อะไรวะเฮ้ย
ประตูตัวเองนะ
เมื่อกี้มันเลยเส้นแล้วนะ อะไรวะ
เอา
เกมมันกังหรือเปล่าวะเนี่ยกรรมการ เฮ้ย
เกมโกงไง
เกมมันกังเมื่อกี้มันเลยเส้นแล้วคุณเฮีย อะไรของมันวะ
อ๋อ
นี่ถ้ากูโดนยิงนี่กูหัวร้อนแล้วเนี่ยเฮีย กูยังสวนประตูไม่เข้าเนี่ย
เกี่ยวกับประตูตัวเอง
เฮ้ยเมื่อกี้มัน
เกี่ยวกับประตูตัวเอง
ยังก็เข้าวะ
โอ้
ชิงมันเอาบลักครับไม่เป็นไรครับกรรมการสายตาไม่ดีมั้งสายตาสั้นครับขาครับยิงไกล ไม่ติดครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูเลิกเล่นไปได้ไหมเนี่ย อะไรวะ ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เกินไป ไอ้เหี้ย ไอ้กูยิงมาสองประตูไม่เข้าเลยอะอะไรของมันวะ
เอาวันนี้ครับ เฮ้ยเดี๋ยวออก
โอเคครับยังได้ลูกทุ่มครับโอ้
โอเคออก โอ้คาวานี่แม่งคาวานี่
กูควรหัวร้อนเลยกูควรตลกดีวะเนี่ย
ทันด้วย
โอ้ยแม่งเอ้ย โคตรกังอ่ะ
เองน่าจะหัวร้อนเรื่องไอ้นี่นะ
ทั้งกรรมการทั้ง
โกทั้งทีมเนี่ย
ยิงไม่เข้าโอ้ยเหี้ยกูท้อใจว่ะ ไอ้ลูกแรกลูกมึงไม่เข้าได้ยังไงวะ คือจ่อหน้าโกทุกคนดูไหมผมยังยิงเข้าเลยจริง อะไรวะ งงเลย
โอ้ย
เชื่อจนโยอีกแล้ว
โอ้ยโหไม่ไหวเลย
เชื่อไม่อยากเล่นบอลอ่ะ
มาแล้ว
โอเคครับ
โอ้โห
โอ้เชี่ยถ้าเข้า
เน็ตเบาไปหน่อยเลโน่
ถ้าลูกเมื่อกี้เข้านะกูท้อเลย
เอาใบเหลือง
ใบเหลืองดิ
กูใบเหลืองแล้ว
เข้าบอลอ่ะ โอ้ทุกคนเฮีย
โอ้โหใบเหลืองเนี่ย
เหนื่อยว่ะเฮียจริงๆ เจออย่างเงี้ยเหนื่อยเลย เจอทีมเนี้ยโคตรเหนื่อยอ่ะ โอ้ยแม่งอย่าไปเล่นกันนะแม่งไม่มันเลย ฮาทั้งนั้นอ่ะโอ้ยแม่งเขาว่าฮาวะ เฮร์นันเดสกูตัวอ้าวโดนนะ
จ่ายลอดขา
ดาเมเล่ครับเกียป้าครับ
เอ็นนอมเบเล่
อาริสันอีกแล้วลีโน่เหรอ
อลิซอน
คาวาฮาว
คาวาฮาว
เอายังไงอะโมงดิ
คาวาฮาวเปิดไปมาที่
โมงดิเคลียร์บอลดิ
อลิสันเบเกอร์
มึงเคลียร์บอลมึงเคลียร์บอลอะไรของมึงเนี่ย กูตัวครับ คานต้องชิงไปทางหลังครับ คานครับ
อืม
กูตัวครับ ไอ้เหี้ยกูตัวมันเท่าอย่างวะ เหนื่อยแล้วเนี่ยแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วเนี่ย มาครับ ทางด้านของเกรต้าครับ ออฟบลักครับ เบเลโน
มาที่เลโน่
ไอ้ถ้ามันเข้านะ
กลับฟังมาที่อลิสัน
ถ้ามันเข้านะ ถ้ามึงยิงเข้านะ ไอ้เหี้ยเอ้ยถ้ายิงเข้านะไอ้กูจะบอกเลย
อลิสันโอ้โห
กูขายโกทิ้งทั้งทีแม่งแล้วมันเข้ารูเมื่อกี้ ใช่ไหมเข้าครับ
ลงทุนไปสุ่มโกใหม่เลยเหรอ
นี่ลงทุนไปสุ่มโกจริงๆผมลงทุนไปสุ่มโกแล้วเนี่ย
ตัดมาเสียลูกอีกแล้วนะสำหรับฝั่งของโอ๊ก
โอ้ เออ
โอ้ย
โอ้ยมึงเล่นกันดีๆดิฉัน โอ้ยบวก1 นาทีแล้วชิบหายแล้วไอ้เหี้ยมันได้ประตูแน่เลยชัวร์เลยโอเคครับยังได้บอลนะครับ โอ้ย เอายื้อบอลซะหน่อย
โกปกติจะวิ่งช้าใช่ไหม
โอเคครับผมตอนนี้ก็เสมอกันนะครับ
โอเค ก็เสมอ 0-0 ไปนะ โอกาสครอง บอลของกูโคตรสูงเลย
เชี่ยแม่ง โอ้ย ตอนแรกก็เสมอไป
เกือบขายโกทิ้งแล้วไหมล่ะ
เอาละครับทุกคน
โอ้ไปเพ
ทุกคนครับตอนนี้ก็ถึงเวลา
นที
ยิงจุดโทษแล้วนะทุกคน มาอยากลงจุดโทษก็มาดิวะ
ถึงเวลายิงจุดโทษ
อยากลงจุดโทษก็มา ทางด้านของ
ใครเปิดก่อนผมใช่ไหมโอเค
คุณเพียวได้ยิงก่อนครับผม คุณจะยิงไปทางไหนเอ่ยมาดูกันนะครับ มา ไอโดเหรอ ไอเชี่ยมันยิงขวา เชี่ยเอ้ยชิบหายแล้ว โอ้ยยิงไม่เก่งจุดโทษอยู่ด้วย ผมต้องยิงซ้ายครับ เพียวกุยไปซ้ายนะเพียว ไอ้เหี้ยแม่งบ้าจี้ไอ้สัสโอ้ย โอ้ยคันตาเลยว่ะ ชิบหายแล้วทุกคน
อัตราข้างไหน
ทุกคนชิบหายแล้วครับ ซ้ายขวาดีครับทุกคน ซ้ายขวาโอเคครับผมโอเคครับโอ้ยสวยโอ้ยเหี้ยขนลุกหมดละ
ใจหายใช่ไหม
ใจหายดิสตาร์ทครับ ยิงซ้ายดีกว่าวะ นี่
ไอ้สัตว์
ยิงซ้ายครับผมซ้ายจริง ซ้ายจริงไม่ติงหนังนะ ยิงไหนครับนี่อ่ะ ยิงขวาเปล่าขวาหรือซ้าย ขวาไอ้เหี้ยกูไปซ้ายแล้วเว้ยกูไปซ้ายแล้วเว้ยอะไรวะเกมแม่งกลางว่ะ ทุกคนผมไปซ้ายแล้วทุกคน
เกมกาก
นี่มาครับผม ยิงเข้าซอกครับผม โอเคครับสวยงาม สวยงามครับสวยงาม
ไม่เอา
มาครับทุกคน โควาสิกครับ ซ้ายแม่งแล้วกูไปซ้ายไอสัตว์ ขวาเอ้ยกูไปขวาแล้วเว้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
ซ้ายเหรอซ้ายไง ซ้ายไงซ้ายไง
เอ๊ะเกมมันเอ๋อปะเนี่ย ไอ้สัตว์ ไปครับผม โรนัลโด อะไรวะโอ้ยชิบหายแล้ว
นี่ไงนี่ไง
ชิบหายแล้ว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 ช่วยแล้วช่วยแล้ว เชี่ยแล้วโอ้ยไม่ไหวแล้ว
แบสเลอร์
ชิบหายแล้วทุกคน ขวาปะซ้าย ไอ้เหี้ยกลางเป้าโอ้ยแพ้เลยโอ
ตรงตรงไงตรงตรงไง้
ยโอ้ยทุกคน แม่งเอ้ย ยิงติดว่ะ
เป็นไงยิงตรงตรงไหม
โอเคครับคุณเพียงก็ชนะผมไปแล้วลูกโทษนะทุกคนถือเป็นของแถมนะ
ของ
เหี้ยแม่งโคตรกังสมิเตยอ่ะก็เป็นการจากลาเท่านี้แล้วครับทุกคนก็ถือว่าติดตามรอนะครับผม
ซ้ายไหม ซ้ายไหมเอาเนี่ย ยิงตรงตรงไง
ฮะ ตรงๆมากเลยไม่ต้องอะไรมากอ่ะ
ทำไม
ทุกคน
ทำไมไม่ยิงทำไมไม่ยิงตรงๆเลยอะ
เหี้ยแม่งช่างแม่งอะโอเคทุกคนก็พวกผมก็ขอจากลาไปตรงนี้นะครับผมบ๊ายบาย see you นะติดตามช่องได้ตามนี้ description ทิ้งไว้ข้างล่างอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับบ๊ายบาย see you
When I'm over all the songs you sung, all the words won't be enough.
And you won't need to know our names or our faces, but we'll carry on for us. Well, it's a long way forward.